สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับช่อง Rebirth Channel นะคะ วันนี้ก็มาอยู่กับเราที่บ้านค่ายบางระจัน
ตอนนี้เราอยู่ที่บ้านระจันนะคะ จังหวัดสิงห์บุรีค่ะ เราจะพาทุกคนไปเดินชมบรรยากาศภายในตลาดบ้านระจันกันค่ะ
ไปกันเลย
ไปกันเลยค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองนะคะ เป็นสถานที่ที่ บุคคลมากราบสักการะบูชาเพื่อขอโชคลาภนะคะเราไป
ที่ตลาดบ้านระจันกันนะคะ ไปดูกันเลย
โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในตลาดบ้านระจันกันแล้วนะคะ มีร้านค้ามากมายและในหลาย ๆ ร้านค้าแม่ค้าจะแต่งตัวเป็นแนวยุคเก่า แล้วก็จะพูดเป็นเจ้าขาเจ้าขาตลอด หาอะไรกินดีกว่าหิว เอาละค่ะ ตอนนี้เวลาบ่ายสองสามนาทีแล้วนะคะ เรายังหาที่กินข้าวไม่ได้เลยค่ะ เราก็จะเดินดูแถวนี้ แถวนี้จะเป็นแถวแถบ ข้างซ้ายของตลาดนะคะ ที่จะเป็นมีทั้งเสื้อผ้า มีอาหาร แล้วก็ ของหวานต่างๆนานา มีของเล่นด้วย <laughs> ไปหาที่กินข้าว เราจะกินอะไรดีวันนี้ แกงมอญโบราณ ไม่ มันเป็นขนมไทย เราจะกินของคาวก่อน อืม ต้นหอมเพชรเรากินไม่ได้ มีหอยทอด หอยทอดบ้านระจัน หอยทอดบางระจัน สามสิบห้าบาท ส่วน ตอนนี้เรารู้แล้วนะคะ ว่าเราจะทานอะไรดี เราจะมาทาน ข้าวถาดกันค่ะ สวัสดีค่ะ มีอะไรแนะนำบ้างคะ
ก็มีครับ เมนูที่ป้ายครับ แต่วันนี้วันนี้ขาดหมูกรอบหมูกรอบหมด
โอเค งั้นขอเลือกก่อน เอา
เออไม่หายเลยจ้า
เราก็รออาหารมาเสิร์ฟแล้วก็จะกินกันแล้วก็ ตัดภาพไปที่อื่นต่อ เอาละค่ะวันนี้ถ้าหากใครอยากมาเที่ยวที่ค่ายบางระจันหรือตลาดนัดบางระจันนะคะ ก็ขอเชิญได้ที่วัดโพเก้าต้นอำเภอค่ายบางระจันนะคะ ก็ ถ้าหากว่าใครอยากจะมาตามจริงๆ แล้วตามไม่ถูกก็ ทิ้งลิงก์ไว้ที่ ทิ้งลิงก์
ใต้คลิป
ไว้ที่ใต้คลิปนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ช่อง Rebirth Channel ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย